เอ็ม ดิสทริค ร่วมกับภาครัฐและเครือข่ายภาคเอกชนจัดงาน เอ็ม ดิสทริค ไทยหรรษามหาสงกรานต์ สองพันยี่สิบห้า ปักหมุดแลนด์มาร์คฉลองสงกรานต์สุดยิ่งใหญ่ใจกลางสุขุมวิท เอ็ม ดิสทริค ศูนย์การค้า เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์ และ เอ็มสเฟียร์ จับมือภาครัฐบาลและเครือข่ายภาคเอกชนสืบสานประเพณีสงกรานต์ของไทย ร่วมจัดงาน เอ็ม ดิสทริค ไทยหรรษามหาสงกรานต์ สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อุทยานเบญจสิริ ปักหมุดแลนด์มาร์คสงกรานต์สุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกใจกลางสุขุมวิท ชวนเล่นน้ำสงกรานต์และสนุกสนานกิจกรรมบันเทิงสไตล์ไทยมากมาย พร้อมชวนทุกคนเล่นน้ำชุ่มฉ่ำดับร้อนกับอุโมงค์น้ำความยาว ห้าสิบ เมตร ที่มาพร้อมแสงสีและเสียงดนตรีจากดีเจชั้นนำ และกิจกรรมฉลองซัมเมอร์มากมาย ระดับ world class มากมาย พร้อมกิจกรรมสนุกสนานตลอดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะสำหรับงาน เอ็ม District ไทยหรรษามหาสงกรานต์ สองพันยี่สิบห้า ในวันนี้ ได้รับเกียรติจากคุณสำรวย นักการเรียนรู้ผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม และคุณสานนท์หวังสร้างบุญ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครร่วมเป็นประธานเปิดงาน โดยมีผู้บริหารเดอะมอลล์กรุ๊ปให้การต้อนรับ และเปิดตัวเทพีไทยหรรษามหาสงกรานต์ ญาญ่าอุรัสยา สวมชุดผ้าไทยร่วมสมัยสำหรับงานนี้เป็นอีเวนต์สำคัญที่ทาง เอ็ม District จับมือรัฐบาลและเครือข่ายภาคเอกชน จัดขึ้นเพื่อร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ของไทย ซึ่งเป็นตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ตามประกาศขององค์การยูเนสโก ซึ่งเป็นกิจกรรมอีเวนต์ระดับประเทศ ที่ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทย และชาวต่างชาติ ปักหมุดแลนด์มาร์คสงกรานต์สุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกใจกลางสุขุมวิทค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะสำหรับงานไทยหรรษามหาสงกรานต์นะคะกับ M District ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของเอ่อชาวไทยเราทุกคนที่จะเป็นช่วงเวลาที่สนุกที่สุดเต็มไปด้วยเอ่อ tradition การที่เราได้ไปไหว้ทั้งพ่อแม่ทั้งผู้ใหญ่ทั้งสนุกรวมกันถือว่าเป็นช่วงเวลาของปีที่ย่าชอบมากที่สุด ก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ได้แต่งตัวแบบแนวอนงด้วยเป็นผ้าไทย มามาเซิ้งนิดหน่อยบนรถแห่
เออเมื่อกี้ม่วนฉ่ำเลยบนรถแห่
ชอบมาก
enjoy มาก
I love รถแห่
ไอ้เร็วๆ แน่
I love รถแห่
ปกติฟังไหมสไตล์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เคยเคย
ชอบนะคะก็ก็จะแบบในช่วงเวลานี้อ่ะที่บ้านก็จะเปิดเป็นแบบ background แบบอาบน้ำทำอาหารก็จะเปิดเพลง
พี่แบร์เปิดใช่ไหมหรือว่า
ย่าด้วยเหมือนเหมือนซึมซับมาถึงย่า
เอาเหมือนกัน
เอ่อ
เลย
เออ
ปกติเราเคยเล่นสงกรานต์ประมาณไหนบ้างแบบอินกับสงกรานต์ขนาดไหน
เมื่อก่อนเนี้ยอยู่พัทยาค่ะ
เออ
ก็คุณตาจะมีรถกระบะ
โอ้
ซึ่งพวกเราก็จะขึ้นไปนั่งทุกปี ตอนเด็กๆแบบอาจจะยังไม่ค่อย get เท่าไหร่ว่าต้องทำอะไรบ้าง บางทีคนขึ้นเอ่อรถกระบะเราก็จะเอาขาขันเนาะไปทุบๆๆบอกว่าห้ามขึ้นของหนูห้ามอุ๊ยน้ำลายห้ามขึ้นของหนูห้ามขึ้นของหนูแต่ว่าตอนนี้รู้แล้วว่าว่ามันสนุกตรงไหนคือต้องสาดให้ให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่า แสดงว่าเป็นอีกเทศกาลหนึ่งที่รอในทุกปี
ชอบ ชอบมาก แต่ว่าอย่างเดียวที่ไม่ชอบคือตอนที่เขาปะเราเข้าตาอะไรอย่างนี้
ปะ
ก็ต้องระวังกันค่ะ
อ่าอ่ะก่อนไปแล้วเออฝากเชิญชวนมาเที่ยวงานนี้เลยครับ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับไทยหรรษามหาสงกรานต์นะคะที่ M District ตั้งแต่วันนี้วันที่ แปด จนถึงวันที่ สิบสี่ เดือนนี้เช่นกันค่ะ ก็อยากให้คนมาเดินเที่ยวกันเยอะๆนะคะ เขาจัดบูธแต่ละอย่างน่ารักมากๆเลยเหมาะสำหรับมาทั้งครอบครัวเลยค่ะฝากด้วยค่ะ